ละ ครับแม่ได้เสียไปเลยก็พ่อ นี่ ชิดหน่อย แน่ใครได้เบียร์ถูกติดต่อพ่อน้องเบนได้เลยนะทำงานอยู่ที่โฮมเบสิงครับเบียร์จางนะครับ เออปักปักปักเห็นเนาะ เนเนนเนน เนนเพื่อนของน้องปอนอยู่ทางใดไปไหนเหรอจิตนิมนต์นิมนต์ อ๋อเพื่อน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 ของน้องปอนอ่าที่ โรงเรียนที่เรียนด้วยกันโรงเรียนบ้านห้องจ้างอ่ะน้องเปรมออกมากัน ว่าวก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับว่าวปล่อยไปเรื่อยๆให้หันว่าวก็ออกไปข้างนอกนะครับ ขอลูกเล่นไปลองเมาแล้วลูก คุณเด็กเอาไปปล่อยวัดสแกนหรอ เอาล่ะ
ปอนรู้ขา
ห้าปันนะ
ไม่ใช่ไม่ได้ที่นี่ ไม่ได้ที่มันจะธรรมดาพี่
น้องเพื่อนของน้องปอนนะครับมาจากที่โรงเรียนเทคนิคนะครับเชิญเลยครับ เทคนิคป่าซางนี่นะครับ อ้าวป่าซางหนองหอยเพื่อนฝูงของน้องปอนครับเชิญเลยครับ
พูดบอกพูดเนาะ
เอาเอาชุดนี้ก่อนเอา
อ่ายังมาตาอย่างเตี้ยพูดเลยอ่ะ ยังมาตาได้แตกเนี่ย เออเออ ไอตัวมุนนะไอตัวลูกน้อยมุนนั่นแหละ
เป็นอย่างขอหันหน้าเด้อขอหันหน้าเบียดเบียดกันหน่อยใส่แมสหมดแล้วบอกเป็นอย่างครับ
เอ๊ะรู้เขาเล็กนั่นนี่ครับ
ถามคนแปลงกะลูกซื้อลูกไหนมาไม่ใช่ของเฮาเหรอ
เตรียมมาถึงหามถี่ทุกคนตัวใหญ่
อันนี้ไงส่งส่งอาวุธเข้ามา กี่บนมินี่เหรอ ของของ